안녕 สวัสดีค่ะ และ อี พี นี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของ ที วาย ที Tomorrow Together หรือ T-Rex นั่นเอง คือน้องได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่มาในวันนี้พอดีเลย เราก็เลยแบบเฮ้ยจะมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกคนว่า เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องๆนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง คือด้วยความที่เราลบเลี่ยงสปอยสุดฤทธิ์เพื่อที่จะมาดู เอ็ม วี เต็มๆ เราก็เลยแบบเฮ้ยจะมาดูพร้อมกันกับทุกๆคนดีกว่า เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดู เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องๆ T-Rex พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สามหืมโอ้ยยอนจุนเฮ้ยจังหวะเพลงแอบดีว่ะ
I know I love you. 세로운 세계 속 I know you're my one and only.
มีความ เป็นแบบ ล็อกด้วย
이 끝이 없던 어둠 속 like oh my god so holy.
คือเนี่ย
모든 내 두 손 끝 에 서 불이 나 게 도 망가 멀리.
มันให้ feel แบบเพลง จังหวะดนตรีเพลงล็อกอะไรเงี้ย
My life for you was a mess. 언제나 나는 팔리길 수 없던 chess. Oh yeah. 무저갱의 바닥에서 넌 유일하게 빛나던 곳.
โอ้ ยคือ ดี อ่ะ
Now I can't stop thinking about you when I'm sinking alone.
ยอนจุน
어느 날 내게 나타난 천 사 데려가줘 너의 hometown.
โอ้โห สมกับที่เลี่ยงสปอย
I know it's real, I can feel it. 난 못해도 성이 lovesick 길이 없었어. 죽어도 좋았어. I'm a loser in this game.
เออ
세계 유일한 법칙 나를 구해줘. 내 손을 잡아줘.
อื ม
Use me like a drug. I know I love you.
น้องคือ ของฉันก็ คือแบบ
Say you love me, say you love me.
เมื่อกี้คือดีมากอะแล้วก็
세 계의 끝 까 지
ดนตรีก็คือแบบ
All or nothing, I want all of you.
โอ้ย จริงๆน่ารัก
Say you love me, say you love me. 세계의 끝까지. All or nothing, I give all of you. I love you. 아마 난 안 될 거야.
โอ้คือเป็น
천국 엔 못 갈 거야. 어울리지 않아. 자리 따윈 천국엔 없어. 모든 내 두 발끝에서 새까맣게 물들었었지. My life before you was a treasure. 나다란 말 붙일 수 없던 mess away.
โอ้ยคือแบบ เพลงดีอ่ะ
얼 음뿐인 이곳에서 넌 유일하게 빛나던 거. Now I can't stop thinking about you and I'm thinking alone. 그러다 내게 나타난 천 사 데려가 줘 너 의 hometown.
เพลงดี location ดีคือแบบ
I know it's real, I can feel it. 난 못해도
รู้จังหวะรู้ความหมายของเพลงเว้ยแต่ว่าแบบ
길이 없 었어.
죽어도 좋았어. I'm a loser in this game. 세계 유일한 법칙 나를 구해줘.
โอ้ ย
손을 잡아줘.
คือเธอพูดแบบ นี้แบบ
Use me like a drug. I know I love you.
ลุค นี้อะ
구멍은 영원히 살이 돋아 추운 대기가 녹아가 새로운 세계 속 에 찾아낸 너라는 온기 내 모두를 걷어가
โอ้ มัน
그 한 입에
แบบดีโอ้ยเด้อ
Say you love me, say you love me 세계의 끝까 지
แต่ซาวตรงนี้คือแบบ
All or nothing, I want all of you.
สัมผัสถึงความ เศร้า
Say you love me, say you love me 세계의 끝까지 All or nothing, I give all of you.
โอ้ยคือแบบลุคนี้คือดีกันทุกคนเลยอะ
난 맞아줘 이 lovesick 길이 없었 어.
น้องร้องเพลงคือแบบ
죽어도 좋았어. I'm a loser in this game.
ลุคนี้คือแบบดีมากอะ
세계 유일 한 법 칙
แต่ ดีทุกคนเลยโอ้โหลูกเผารถ
나 를 구 해줘. 손을 잡아줘. Use me like a drug.
คือแทยอน เมื่อกี้แบบ
I know I love you.
มันเมื่อกี้
Say you love me, say you love me 세계의 끝까지
แล้ว โอ
All or nothing, I want all of you.
้ คือจังหวะเพลง อะไรทุกอย่างมันลงตัว
Say you love me, say you love me 세계의 끝까지 All or nothing, I give all of you.
โอ้คือดีดีมากเฮ้ยชอบทรงผมของยอนจุนมากเลยอะแล้วแบบลุคนี้คือดีแบบดีจริงๆเพลงแบบสิบสิบสิบไปเลยเยี่ยมหลังจากที่ดูเพลงใหม่ของน้องๆ ที วาย ที จบไปก็คือแบบเฮ้ยเพลงดีมากคือเปิดมาด้วยเหมือนแบบดนตรีเพลงร็อกอะในความรู้สึกแล้วนะแล้วทีนี้แบบทุกคนใน เอ็ม วี คือแบบดีมากๆคือแบบดีมากๆแบบกอไก่แบบลากยาวๆไปเลยแล้วทีนี้เหมือนจะเป็นเพลงที่แบบดนตรีหนักหน่วงแต่ความหมายเศร้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าในช่วงแบบกลางๆท้ายๆก็จะมีความเศร้าแบบแอบเศร้านิดนึงอะไรอะไรอย่างงี้คือคือดูแล้วอยากรู้ความหมายเลยว่าแปลว่าอะไร ยังไงก็ จะไปหาดูว่าเออเพลงเนี้ยมันแปลว่าอะไร แล้ว เราจะไปหาฟังเพลงทั้งอัลบั้มของน้องๆด้วย คือแค่เพลง แค่เพลงแรกอะเราก็สัมผัสได้ถึงความดีงาม แล้วก็ ทำให้เราอยากฟังเพลงต่อไปด้วย แล้วทีนี้แบบ ทุกคนใน เอ็ม วี คือดีมากจริงๆ คือ แบบดีมากแบบสิบเต็มสิบเลยแบบยกนิ้วให้อะทั้งตัวคนร้อง ทั้งตัวเพลง ทั้งตัว เอ็ม วี คือแบบดีมาก ยังไงก็เข้าไปดูเพลงใหม่ เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องๆ T-Rex กันได้นะ ที่ช่อง YouTube Official นะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใด เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับนี้ บ๊ายบายค่ะ อันยอง